อันดับและตารางคะแนนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 9 ล่าสุด อันดับที่ 1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนแข่ง 9 นัดมี 25 คะแนน 2 ไบเยิร์นมิวนิกแข่ง 9 นัดมี 23 คะแนน 3 สตุตการ์ดแข่ง 9 นัดมี 21 คะแนน 4 บรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 9 นัดมี 21 คะแนน 5 แอร์เบไลซิกแข่ง 9 นัดมี 20 คะแนน 6 ฮอฟเฟนไฮม์แข่ง 9 นัดมี 18 คะแนน 7 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแข่ง 9 นัดมี 14 คะแนน 8 ไฟรบวกแข่ง 9 นัดมี 13 คะแนน 9 วอฟบวกแข่ง 9 นัดมี 12 คะแนน 10 เอาบวกแข่ง 9 นัดมี 11 คะแนน 11 บรุสเซียมึนเช่นกลัดบักแข่ง 9 นัดมี 9 คะแนน 12 แวเดอร์เบรเมนแข่ง 9 นัดมี 6 คะแนน 13 FC ไฮเดนไฮม์แข่ง 9 นัดมี 7 คะแนน 14 SV ดามสตัดแข่ง 9 นัดมี 7 คะแนน 15 อูนิโอนเบอร์ลินแข่ง 9 นัดมี 6 คะแนน 16 โบคุมแข่ง 9 นัดมี 5 คะแนน 17 โคโลนแข่ง 9 นัดมี 4 คะแนน และ 18 ไม้05 แข่ง 9 นัดมี 3 คะแนน บักภาคฟุตบอลขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ